กินก๋วยเตี๋ยวหลอดนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ ก๋วยเตี๋ยวหลอดจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนจ้า มาเด้อ มากินก๋วยเตี๋ยวหลอด ก๋วยเตี๋ยวหลอดพะนะพี่น้อง แต่กี้แต่ก่อนก็บ่เคยกินหรอกจ้า ก๋วยเตี๋ยวหลอด อันนี้ก็สิเป็นไส้หน่อไม้พะนะพี่น้อง มีหน่อไม้ มีอันเห็ดหอมเนาะจ้า เขาเจ้าเฮ็ด ลองซิมเบิ่งก่อนจ้า แซ่บมาก กระเทียมเจียว อันนี้สิเป็นไส้หน่อไม้ แซ่บอยู่พี่น้อง เคยกินตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ได้กินหลายเทื่ออยู่จ้า ลูกสาวซื้อมาสู่กิน อันนี้ก็สิเป็นอันไส้ผักแป้นจ้า ผักแป้นบ้านเฮาแม่ ที่เอาไปคั้นส้มแม่พี่น้อง <laughs> ไส้ผักแป้นจ้า ก็มีเห็ดหอม โอ้ เห็ดเนาะ ฮู้จักเฮ็ดขายเนาะ คนเฮาก็ได้จ้า ก็ได้กินหลายเทื่อแล้วล่ะพี่น้อง แซ่บตั๊วล่ะจ้า ผักอันนี้มีประโยชน์หลายอย่างเนาะ <laughs> เฮ็ดได้หลายอย่าง แซ่บของเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวหลอดพะนะ ว่าคำใหญ่ๆ อันนี้ก็สิเป็นเห็ดหอมจ้ะเนี่ย เพิ่นก็เฮ็ดขายดีเนาะ แซ่บๆ พี่น้อง แม่อ้วนพากินพาแซ่บ แม่อ้วนพามากินก๋วยเตี๋ยวหลอด แซ่บๆ นำกันเนาะพี่น้อง แซ่บของเพิ่นอยู่เนาะ เพิ่นเฮ็ดแซ่บๆ เฮ็ดออกมาใหม่ๆ ฮ้อนๆ จ้ะ อันนี้ก็สิเป็นไส้หน่อไม้ คันแม่นว่าไปตลาด ย่างหาเบิ่งอันเมนูเนาะจ้า เมนูนั่นเมนูนี่ ร้านนั่นร้านนี่ ไปคนเดินแฮ่งหลายพี่น้องเอ้ย ของขาย ตลาดถนนคนเดินอยู่อันขอนแก่นจ้า สิมีอันยามมื้อแลงวันเสาร์เนาะจ้า คนก็หลายหลายพี่น้อง หลาย อาหารนี่ หลากหลายอย่าง กับข้าวกับน้ำ โอ้ย หลาย เฮาไปย่างถนนทั้งถนน หม่องที่เพิ่นจัดอันงานไหมล่ะพี่น้อง ถนนคนเดิน สิมีทุกวันอัน วันเสาร์จ้ะ ยามมื้อแลงวันเสาร์ อยากไปเบิ่งเมนูอาหารเนาะจ้ะ อาหารเป็นของกินแนวเล่นแนวหยังจั่งซี้ อันไปย่างชมได้เนาะจ้ะ ของกินหลาย เขาเจ้าเฮ็ดใหม่ๆ ฮ้อนๆ ก็มีเนาะจ้ะ แกง มีร้านหนึ่งเนาะจ้ะ แม่อ้วนย่างไป ไปเบิ่งอัน เขาเจ้าเฮ็ดอันแกงเห็ดรวมแหมจ้ะ ก็มีหน่อไม้ มีเห็ด เพิ่นก็สิใส่อันตะกร้าไว้เนาะจ้ะ ตะกร้านี่ก็เป็นเห็ดอันนี้เนาะจ้ะ ตะกร้านี่เห็ดเฟียง เห็ดเข็ม เห็ดนางรมเนาะจ้ะ แล้วก็มีเห็ดอันอิหยังข้อยก็บ่รู้จักชื่อเนาะจ้ะ เขาเจ้าก็เรียงไว้ แล้วก็สิมีอันผักหวานเนาะจ้ะ หน้าผักหวานเขาเจ้าก็ผักหวานมา แล้วก็มีบวบหอม น้ำยานางเพิ่นก็อันคั้นมายองมาใส่ถังบักใหญ่พี่น้อง เฮาไปสั่งจั่งซี้ แกงเห็ดรวม เขาเจ้าก็เฮ็ดให้เลย แซ่บคักพี่น้อง ถ้าแม่นว่าเฮาเฮ็ดจั่งซั้นเนาะ สิดีกว่าเฮาเฮ็ดเป็นหม้อไปวางขายเนาะพี่น้องเนาะ ลูกค้าสั่งมาเฮาก็ค้างหม้อแกง เปิดแก๊สไว้ แล้วของฮ้อน บัดนี้ร้านขนมจีน อายห้วยห้วยห้วย ขนมจีนก็เป็นตาแซ่บ เพิ่นสิเขียนไว้เนาะว่า บ้านขนมจีนว่าซั่นพี่น้อง แม่อ้วนไปซิมมันก็แซ่บแซ่บจ้า กินถ้วยเดียวบ่อิ่ม ต้องเอาสองถ้วย <laughs> สองจาน ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยู่ใกล้ก็แวะไปเบิ่งเด้อจ้า แวะไปย่างหาซื้อแนวอยู่แนวกิน โอ้ย ฮ้อน ยามมื้อแลงสิ คันว่าง ลูกชายพาไป ไปหาซื้อแนวมากินมาอยากเนาะพี่น้อง ก็ตลาดหลาย ตลาดหนองไผ่ศิลา ก็เป็นหลากหลายนะจ๊ะ หลากหลายขอนแก่นเนาะ สิเป็นของป่านะจ๊ะ เป็นอาหารป่า เป็นผลไม้ เป็นอิหยังหลากหลาย อันหนึ่งก็สิอยู่ทางมันหลัง มข. นะจ๊ะ หลายคือกันจ้ะกับข้าว บ่อึดแนวกินจ้ะ เอาคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้าก็จั่งค่อยพ้อกันใหม่ บ่จ้า กินบ่หมดแหมพี่น้อง ยังอยู่ตอนหนึ่ง แต่ว่าก็สิเล็มกินให้มันหมดอยู่ล่ะ เสียดายของ <laughs> สวัสดีค่ะ